มัดยังไงวะเนี่ยทุกคนแล้วไอ้คันนั้นก็จะไปอย่างเดียวเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เอาละลากไปกับรถแล้วทีนี้ เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่เราเข้าสู่เกม GTA V นะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กับตอนที่มีชื่อว่า Police The Series นะผมห่างหายไปนานเลยนะกับตำรวจจ่าดอมเราเนี่ยก็ วันนี้จ่าดอมเนี่ยจะมาหาจับ เด็กแว้นนะครับผมนะครับแล้วก็แบบไปเอา KR มานะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปหาเก็บข้างทางนะครับผมนะฮะไป EP แรกของวันนี้คือเดี๋ยวเราจะเอา KR คันนี้นะครับผมไปล่อเด็กแว้นนะครับไปออกมา นี่มันคือแผนการร้ายงั้นไงล่ะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปทางถนนใหญ่กันนะครับผมมาดูว่าวันนี้จะมีเด็กแว้นหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีเด็กแว้นหรือเปล่านะอุ้ย วันนี้ก็เป็น KR นะผมโอ้โหยังรอนะครับผมถ้าลงเสียงได้นี่จะมันมากนะครับรู้สึกว่าจะลงเสียงได้ใช่ไหมวะ KR นะลืมไปแล้ว โอเคครับผม มาเดี๋ยวเราจะลองไปถนนใหญ่ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้คือแบบว่าไม่ได้ตั้งด่านนะครับคือแบบจับด้นสดเลยนะทุกคน <laughs> จับแบบว่าเห็นที่จับเลยนะครับเราจะแบบเป็นตำรวจจราจรนั่นเองนะฮะ แต่ ผมว่าเราจะตั้งหลักตรงไหนดีนะเอาแล้วผมเกมหลุดนะครับเข้ามาใหม่เลยกันนะฮะเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีรถแต่งนะครับเนี่ย ว้าวสุดยอดไปเลยวันนี้พ่อหนุ่มสีเขียวลงมาจากรถเดี๋ยวนี้เลย ไปครับทุกคน เฮ้ยหนีว่ะหนีหนีหนีนะหนีนะเดี๋ยวเราตามล่าก่อนนะครับผมตอนนี้รู้สึกเขาจะทิ้งรถไปเลยอะอะไรวะเนี่ย ไป อันนี้รถคุณใช่หรือเปล่าผมเห็นนะ โอเคครับเรียบร้อยนะตอนนี้เขารู้สึกแกล้งสลบไปแล้วเนี่ยไปเดี๋ยวเราจะต้องเอารถคันนี้นะครับผม โอเคเอาไปจอดไว้นะครับนี่เอามาจอดไว้แล้วกันนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็จะตั้งด่านอยู่นะครับเฮ้ยอันนี้เราลืมแบบว่าโทรรายงานเขาเลยรู้สึกจะติดดาวเฉยเลยฮะเดี๋ยวผมตอนนี้ผมขอโทรรายงานบอกว่า ผมมาอันนี้นะครับผมมาตั้งด่านนะครับผมเผื่อเขาไม่รู้นะประมาณนั้น โอเคผมตอนนี้แจ้งแล้วเนี่ยไปโอ้โหไปต่อหน้าต่อตาโอเคตอนนี้เราก็ไปอยู่คนเดียวเดี๋ยวผมปฏิบัติหน้าที่คนเดียวนะครับจ่าดอมเราครับลืมแบบว่าประสานงานกับ นะกรมตำรวจนะครับผมว่าเราจะมาทำพอดีนะฮะ ไปดูกันต่อนะครับเราก็เป็นแบบว่า นี่ผมมาจับรถแต่งนะครับทุกคน รถแต่งท่อดังหรือเปล่าเฮ้ยบีดีมด้วยว่ะ ลงมาเลยครับขอตรวจหน่อยหนีตรวจร่างกาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยหนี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 เหรอ เอาละฮะ <laughs> ไม่ต้องจับเลยนี่ครับผมวันนี้คือกรรมของกรรมตามทันนั่นเองนะครับ เฮ้ยหนีวะเฮ้ย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาน่าจะมาเอารถนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราต้องจอดรถไว้ก่อนนะเฮ้ยแล้วใครไม่เอารถมาจอดอะไรตรงนั้นวะน่ะ พี่ไม่ไหวเลย เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเอาจอดรถจอดโหนี้โทนเหลืองหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยรถคันนี้ตะกี้นี้ไปไหนวะ โอ้นี่ไงหาว่าหายไปแล้วนะครับโอ้โหลมไม่เป็นท่าเป็นทางนะฮะ นี่ครับผมอันนี้เป็นรถอะไรวะเนี่ยโคตรเท่ครับผมใส่ล้อ17โอ้โหมันแบกน้ำหนักได้ไงวะเนี่ยทุกคน เป็น R15 ปะเนี่ยโอ้โหตาไฟอย่างเท่นะครับผม ไปจอดโอ้โหแล้วแต่งกันสีเหลืองทั้งคันเลยวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันโทนเหลืองนี่หว่าทุกคน <laughs> เฮ้ยนี่มันโทนเขียวเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็มีแต่รถสีเหลืองนะครับตอนเนี้ย โอ้โหเราไม่ได้อยู่แบบไม่ได้จับนานนี่โอ้โหเอาใหญ่เลยครับผมไปชุบทองมาคือแบบรวยแล้วไง <laughs> เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องหาจับต่อนะครับตอนเนี้ยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลาดตระเวนดีกว่านะครับตอนนี้เฮ้ยมีการยิงปืนเกิดขึ้น อะไรครับเนี่ยตำรวจ ถือว่าจะมี การก่อเหตุเนี่ยไม่ก่อเหตุนะครับ ไปตอนนี้เราหารถต่อนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแถวเนี้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้เด็กแว้นจะมาปะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมาผมรู้สึกว่าข้างหน้าเราใช่ดีมว่ะเฮ้ย ดีมแดงครับผมมา ดีมแดงฮะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมลองท้าแข่งเขาดูนะครับผมว่า เดี๋ยวผมลองท้าแข่งเขาดูว่า เฮ้ยมาว่ะมาตามมาตามมา <laughs> นี่คือการท้าแข่งเด็กแว้นแบบว่าเนียนๆนะครับผมอันนี้ก็คือถ้าใส่หมวกปุ๊บเขาจะไม่รู้ว่าเราแบบเป็นตำรวจเว้ยเพราะว่าแบบว่า ตำรวจแบบแต่งตัวนอกเครื่องแบบอะครับมานี่เราจะล่อมาตรงนี้นะทุกคนนี่โหมาโอ้โหไปไงตามตูด นายไม่รู้ซะแล้วว่านายเจออะไรอยู่ มาโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมเรียกเด็กแว้นมา จะไปไหนนี่โอ้โหจอดเรียงพอดีเลยลงมาไอ้หนุ่มนี่ไอ้หนุ่ม หมวกดำ จะไปไหนโอ้โหจับคนแรกสินะ เฮ้ยเด็กแว้นหนีครับทุกคนตอนนี้รถเยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ยมี X-Max ด้วยนะลองพูดเดี๋ยวผมขอจับไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ โอเคตอนนี้เราต้องเรียงรถไว้ดีๆนะผม โอ้โห ตอนนี้รถเราได้โอ้โหหลายคันเลยอ่ะ ไม่ไหวเลย ไปครับผมลาดตระเวนต่อนะครับตอนนี้ไฟแดงไม่รู้อะไฟเขียว เราแบบว่าวิ่งหมดนะครับเฮ้ยดีม มานี่ครับทุกคนนี่โอเค มัดไว้กับรถเลย เฮ้ยเอาน็อกไปแล้วอะไรวะ ไปครับผมมัดไว้กับรถ <laughs> ลากรถเลยแล้วกันนะครับโอ้โหกันแบบว่าเขาหลุดนะครับ มา ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้เด็กแว้นเยอะใช่ไหมล่ะ นี่ครับผม เดี๋ยวนี้เด็กแว้นเยอะนะครับทุกคนต้องแบบว่ามัดไว้อย่างนี้เลย โอเคจอดไว้แบบนี้อยู่กับรถนั่นนายโอ้พ่อหนุ่มเสื้อเหลืองนะครับ โอ้โหตอนนี้รถเรามาเยอะแล้วครับผมเริ่มเยอะแล้วจริงๆก็คือยังจับไม่หมดนะครับผมว่าต้องตั้งด่านแล้วแหละนะคลิปหน้านะผมโอเคตอนนี้ก็ได้ประมาณ1 2 3 4 5 คันแล้วนะผม ตอนนี้ได้5 คันแล้วเริ่มหน่วงแล้ว <laughs> เกมผมเริ่มหน่วงแล้ว โอเคครับทุกคน รถเยอะจังวะ เดี๋ยวเราเดินตำรวจเดินตรวจดูอีกเลยคันนะครับวันนี้เอาสัก10 คันก็พอแล้วครับผมเพราะว่าเดี๋ยวแบบว่า มันเดี๋ยวแดกนะครับเดี๋ยวคอมไม่ไหวนะครับ เราจะต้องเดี๋ยวมีมาตรการจับรถนี้พวกแต่งเลยขอดูเฮ้ยถอดเสื้อว่ะอนาจารปะเนี่ยขอดูหน่อยครับ นี่อนาจารถอดเสื้อ ถอดเสื้อ มัดเลยนะผมมัดเลย <laughs> แล้วปล่อยไว้ตรงนี้แหละนะทุกคนเอาให้อับอายเฮ้ยเด็กแว้นหูยเด็กแว้นไม่ทัน โอเคคันไหนทันผมก็จะจับนะครับไม่ทันก็ไม่ช่างมันนะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าเด็กแว้นนี่โคตรเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ยมันแว้นว่ะเฮ้ยมันแว้นว่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รู้สึกว่าจะมีอีกคันหรือเปล่าวะ เฮ้ยแม่งผมต้องตั้งท่ารอดีๆนะครับผม เอาได้ไงตอนนี้ โอเคตำรวจ ทำหน้าที่ต่อ โอเคครับโบกรถไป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  เฮ้ยกูมา ทำให้จราจรติดขัดหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับโอ้รถค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย ไปรอที่เดิมต่อนะครับผม เอาเฮ้ยคนหายไอ้นั่นหายไปไหนวะรู้สึกจะหลุดไปได้แล้วนะครับไม่เป็นไรคือเราได้รถมันมานะครับแบบบัตรประชาชนอะไรแบบรู้เรื่องนะครับทะเบียนบ้านเอ้ยทะเบียนรถไม่ทะเบียนบ้านเฮ้ยรู้สึก เราเจอของดีว่ะรู้สึกว่าผมจะเจอ X-Max นะครับผม เฮ้ยสองคันเลย เลือกกันคันสีเทาที่ดีกว่าเอาคันเทากัน <laughs> นี่ขโมยรถไปขาย เดี๋ยวต้องเอ้ยอย่าหนีอย่าเพิ่งหนีไอ้หนุ่มพ่อหนุ่มโอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ทันแล้ว เฮ้ยดีมใครมาขับอะไรตรงนี้วะเนี่ยทุกคน จอดโอ้ยเราได้ X-Max มาคันหนึ่งนะครับผม นี่โอ้โหถ้าเราเอาไปขายทุกคนคิดว่ามันจะ รวยแค่ไหนวะโอ้โหไปเดี๋ยวเราเอาดีมคันนี้มาเนี่ย X-Max 2คันวะต้องจัดให้หมดผมท่อไทเทเนียม ติดรถไปติดรถไปโอ้โหกันหนีครับผมกันหนี <laughs> ไป ผูกให้ติดกับรถไปนะครับผมโอ้โห อะไรติดอะไรวะเนี่ยเอา <laughs> ติดกับรถยนต์เฉยเลยว่ะเฮ้ยเราลากรถยนต์มาด้วยอ่ะทุกคน เฮ้ยชิบหายแล้วเอาเลย <laughs> เอาอะไรครับตอนนี้เรา เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว <laughs> เอาชิบหายละจะเก้มัดยังไงวะเนี่ยทุกคนแล้วไอ้คันนั้นก็จะไปอย่างเดียวเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เอาละลากไปกับรถแล้วทีนี้ เดี๋ยวใจเย็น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 แป๊บนึงอุ้ยคุณกำลังโดนข้อหาพยายามฆ่านะครับเนี่ย เดี๋ยวใครขับวะแม่งโหดร้ายเกิน โอ้โห <laughs> อีแก่เขาคนโหดเลยโอ้โหมึงแก่แล้วมึงยังไม่ใจบุญอีกเหรอเนี่ยโอ้โหเจ๊ป้าโอ้โหป้า ป้าโอ้โหป้าโคตรโหดร้าย โอ้โหสีหน้าป้านี่ไม่น่าทำร้ายประชาชี โอ้โหมากับพ่อหนุ่มเสื้อดำ ผมว่าป้านี่ไม่น่าธรรมดานะครับคนนี้ โหป้า โดนข้อหาพยายามฆ่าแล้วเนี่ย เฮ้ยจับ เอาชิบหายผูกคอป้าตายบนเสาไฟไม่เป็นไรฮะ เฮ้ยเขาขับ X-Max หนีอ่ะ เฮ้ยเป็นไงล่ะครับ เป็นไงโอ้โหจะหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจเหรอครับ เฮ้ยจะหนีแล้วว่าทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาเฮ้ยมันพยายาม เชือกมันจะขาดมั้ยเนี่ยโอ้เชือกขาดไปแล้ว เฮ้ยมันตายป่ะวะเฮ้ยล้ม ทุกคนมันล้มเว้ยเอาละครับตอนนี้โอ้โห รู้สึกว่ามันจะแบบเชือกตึงเกินแล้วก็ขาดนะครับแล้วก็ดีดมันแตกไปเลยนะ โห ไม่ไหวเลยครับตอนนี้โอเค ไปเอารถไปเก็บนะครับผมเดี๋ยวให้ต่อไปก็เป็น หน้าที่ของโปรเตตึงนะครับทุกคน โอ้ไม่ไหวเลยว่ะ เฮ้ย X-Max หาย อะไรครับเนี่ย โอ้โหไม่รู้ว่าหายไปไหนหลายคันเลยนะฮะตอนนี้เฮ้ยรู้สึกว่าเริ่มหน่วงๆแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราค่อยจับต่อนะครับไม่ดีม มาดีมเท้าครับมาครับพ่อหนุ่ม เอ้ยปึ๊บ เฮ้ยปึ๊บ ติดไม่ติดว่ะช่างมัน โอ้โหแล้วครับ ตอนนี้รู้สึกรถเราเริ่มเยอะแล้วนะครับผม ความรู้สึกในเกมนี้เริ่มแหลกไปแล้ว โอเคครับตอนนี้ก็คือเราได้ X-Max มา1คันแล้วนะครับผมที่จริงได้2คันนะครับไม่รู้ไปไหนอีกคันนึงนะฮะ โอเคครับผมนี่ครับมีรถล้มคันนึงนะครับผมเดี๋ยวเราจะ โอเคมาเรียงไว้ตอนนี้คือน่าจะพอแล้วนะผมแต่ผมอยากได้ X-Max อีกสักคันหนึ่งนะครับผม โอเค นี่โอเคจอดแบบว่าเท่ๆแล้วกัน โหรถโคตรเยอะเลยว่ะ <laughs> เปิดร้านขายรถนี่รวยเลยนะครับตอนนี้คือผมขอ X-Max สักคันหนึ่งแล้วก็พอนะครับผม โอเคตอนนี้ก็โหรถแต่งโคตรเยอะว่ะคลิปหน้าผมน่าจะต้องเอารถแบบ10 ล้ออะไรมาขนแล้วแหละจริงๆรถมันเยอะขนาดนี้นะฮะ เฮ้ยรถโคตรเท่เลยว่ะรถแต่งนะเนี่ย ลงมาครับรถแต่งจำหมดเลยตอนนี้โหรถสวยมากครับผม คุณแต่งรถนะครับโหแม่งทิ้งซุปเปอร์คาร์เลยเหรอวะเฮ้ย X-Max ไปแล้ว ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราได้รถยนต์มาคันนึงนะผมหุ้ยโคตรสวยอ่ะแต่งแบบหล่อๆอ่ะที่จริงแบบจริงๆนะไม่กล้าจับหรอกจริงๆ <laughs> นี่คือแบบเราอยากได้ด้วยครับ โอ้โห โอ้ย X-Max ครับผมโอ้ย X-Max ตอนนี้เราได้รู้สึกว่าจะเป็นรถสปอร์ตนะครับผมโอ้ย ซุปเปอร์คาร์เลยนะเนี่ยทุกคน โอ้ตอนนี้เราได้ซุปเปอร์คาร์มาอีกคันหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ขอ X-Max อีกสักคันหนึ่งก็พอนะครับ มา คือเป็นตำรวจในคราบโจรให้โจรในคราบตำรวจนะครับ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอเคโอ้โหเป็นไงครับทุกคนโอ้โหรถอย่างเยอะอะเอาจริงอย่างกับแบบงานโชว์รถนะครับ แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวเรายืนรอ X-Max นะครับอีกสักคันหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านะ ยังว่ะเฮ้ย แต่ผมว่าฝั่งนี้น่าจะมีนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราวิ่งไปดูนะครับผมถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า แค่นี้ก็รวยแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยรู้สึกจะมีว่ะ เดี๋ยวดีมเว้นไว้ก่อนนะครับตอนนี้คือเราจะต้องเอารถใหญ่ๆเว้ย เฮ้ย X Max ไม่มีนะครับ เฮ้ยผมเจอ X Max แล้วครับทุกคน เฮ้ยผมชอบคันสีเทาว่ะเลือกคันด้วยนะนี่เลือกจับด้วยนะครับลงมา พ่อหนุ่ม เฮ้ยแม่งมันเอาว่ะมันเอากับหน้าที่ตำรวจนะครับ เอาอีกแล้วเฮ้ย ป๋าผมนี่คือการทรมานชั้นยอดเยี่ยม ไปฮะ <laughs> เดี๋ยวเขาตายนะทุกคนเดี๋ยวเราต้อง แก้เขาก่อนนะครับตอนนี้ เฮ้ยโอเค เฮ้ยมันจะต่อยเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาอะไรครับเนี่ยเฮ้ย เอาละฮะ <laughs> เฮ้ยมันต่อยเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ะ เดี๋ยวนี้ต้องโดนทรมาน เอาอะไรวะเฮ้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยต่อย เดี๋ยวเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจอัมเปอร์คัตนะครับทุกคน เฮ้ยมาดิครับมึนเอ้ยโอ้โห เฮ้ยมันวิ่งหนีครับไม่ยอม เฮ้ยมันขับรถครับทุกคน ลงมาจากรถเดี๋ยวนี้ มีการต่อยหน้าที่ตำรวจนะครับ เดี๋ยวเก็บรถไว้ก่อนตรงเนี้ย ผมว่านายต้องเคลียร์กับเราแล้วแหละ โดนชนไปสุดยอดมากเพื่อน เดี๋ยวโอ้ย <laughs> ไอ้ดีม อะไรครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับเป็นหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้รถเราครบแล้วนะผม พอแล้วแหละนะสำหรับวันนี้เราจะแบบรวยแล้วนะครับ แบบมีเงินแบบไปเลี้ยงเมียน้อยแล้วตอนนี้ ว้าว โห X-Max คันสีเทาไอ้สีขาวนะครับขาวเทาๆหน่อยอ่ะโคตรสวยอ่ะเดี๋ยวรถคันทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมก็ว่าจะเอาไปสอนอหรือเปล่านะครับไม่ก็เอาไปขายนะครับเอาไปอู่ช่างเบิร์ดแม่งเลย <laughs> โอเคทุกคนก็รู้สึกว่ารถพวกนี้เราน่าจะต้องเอาไปปล่อยเนาะทุกคนแบบราคาถูกๆนะครับนี่ครับผมทุกคนรถทั้งหมดที่เราจับมานะครับโอ้โหโคตรเยอะอ่ะโอ้ย วันนี้ผมมีแบบซุปเปอร์คาร์คันนึงด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องรอแบบว่า อุ้ยอะไรครับเนี่ยเราต้องรอนี่ผมแบบว่าให้เขามารับรถนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ประมาณเท่านี้ก่อนละกันครับจ่าดอมหมดหน้าที่แล้ว ได้รวยแล้วตอนนี้เดี๋ยวเอาเงินแบบไปเลี้ยงเมียน้อยนะไปเลี้ยงกาแฟ กินหมูกระทะดีกว่านะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าใครที่ชอบอย่าลืมกระทืบไลค์ก็ขอคนละ1ไลค์ด้วยนะครับผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปด้วยนะครับโอเคเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะ See you again next time นะครับ เฮ้ยสาวว่ะ เจ๊ ผมมีอะไรให้ <laughs> เดี๋ยวต้องมัดจับมัดพาตัว เรียบร้อยครับโอเคแล้วผมเจอใหม่คลิปหน้านะผม See you again next time นะครับบ๊ายบาย